ลาวา ไหนไปไหนแล้วโอ้โห นู่น หูค้างคาวของเราไปไกลมาก ติดลมบนไปนู่นเหนือยอดไม้อีกอะ สูงเท่าเมฆแล้ว ระวังตีกันนะค้างคาวกับนกฮูกระวังตีกัน ลาวามาโอ้ลูกไหนไหนไหนอุ้ย ลาวา โอ้ หลบบอหลบบอเออหลบทางนี้ ครับไหนไหนไหน ไหนเฮ้ย ดู ดูดูเฮ้ยเมื่อกี้ใช่ไหมลูกน้องคบเห็นใช่ไหมมันเป็นหลุมใช่ไหม โห เฮ้ยน้องภพข้างหน้ามันมีลาวาลูกแล้วมันก็มีแผ่นดินไหวด้วยลูกเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่าข้างหน้ามันมีอะไรไปดูปะ ไปดูกันไป โอ้มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยลูกเห็นมันมีแผ่นดินไหวอะไปดูกันดีกว่า แน่ๆเลยไปดูดู นี่ไงน้องภพดูอะไรนี่เห็นเปล่า ป๊อปอีทอ่ะ เฮ้ย ลาวามันเป็น Pop It โผล่มาให้เราอุ้ยล่วงไปอันนึง <laughs> เก็บเร็วเก็บเร็ว มันมี Pop It ด้วย ไปเรากลับบ้านดีกว่าไปเอาไปเล่นที่บ้านกันเถอะ ยอดเลย ว้า เออจับเลยจับเลยห้ามปล่อยถ้าปล่อยแล้วมันแบบว่าวิ่งไม่ทันนะลูก เพราะว่ามันติดลมบนไปแล้วนู่นโอ้โหสูงริบลิ่วเลย นี่มันอยู่บนก้อนเมฆเลยแล้วเนี่ย โอ้โหน้องภพเล่นครับ ติดลมบนไปแล้วนะครับว่าวแบทแมนกับนกฮูกของน้องภพนะครับนู้น อยู่บนก้อนเมฆนู่นไหนไหนป้าป้าโฉบป้าป้าโฉบโอ้โห นกฮูกโฉบนกฮูกโฉบ นี่ข้างหลังนี่เป็นคลองนะคะป้าถอยอีกหน่อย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 